ใครเคยตั้งชื่อให้บ้านบ้างคะ เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารักสิ่งไหนเราก็จะตั้งชื่อให้เขา และบ้านหลังที่ทุกๆคนกำลังมองอยู่ก็มีชื่อนะ เขาชื่อว่าน้องชาเย็นค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านวิลล่า3ซึ่งชื่อบ้านนะคะก็จะสอดคล้องกับสีบ้านค่ะ สีของน้องนะคะจะเป็นสีโทนส้มขาวเหมือนสีชาเย็นเลยค่ะ อันนี้ปอเรียกตามเจ้าของบ้านเลยนะ สไตล์บ้านนะคะจะเป็นสไตล์นอร์ดิกค่ะ หลังคาสูง มีพื้นที่ 18.7 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ บ้านหลังนี้จัดสัดส่วนได้ดีค่ะ built-in เคาน์เตอร์ครัวบวกกับมินิบาร์เล็กๆ น่ารักน่ารักมาให้ด้วย บ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่นะคะ ราคาก็น่ารักมากๆเลย เพียง 2.65 เองค่ะ ใครอยากจับจองน้องชาเย็นติดต่อมาได้เลยนะ อ๋อ น้องมีแฝดด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องชาเขียว ใครอยากเจอน้องชาเขียวต้องติดตามคลิปต่อไปนะ